บ่ต้องบ่ต้อง สวัสดีครับเร็ว มาทำดีๆ สวัสดีครับดีๆ เอา เอา ต้นหอมเกิดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ซื้อหอมปลูกมาในราคาสองร้อยบาทต่อกิโลเด้อค่ะ ปลูกได้ซ้ำนี้แล้วค่ะพี่น้องนี่ บัดยามขายบ่หัวสิขายได้หลายปานใด อะไรครับพ่อใหญ่เราเป็นคนสะอาดค่ะพี่น้อง เรากำลังสิเอาขยะไปถิ่มให้ยายเรานะคะ เหยียบแมวแล้วค่ะ เออ แมวนี่แม่ อย่าไปด่ามันลูกไปไปไปทำเอาขยะไปทิ้งไป เอาตัวกระยงมาทางกระตาที่ล่ะพ่อใหญ่ มันมีแต่ไฟได้นั่นเอาถิ่มลงไป เออไปเอามาไหมมานี่ ตัวก็เอามาทางกระตาที่ล่ะ เอาตัวกระจิบออกเทละอันมานี่ตายจู เลิกเรียนมาแล้วก็วุ่นวายจังสี่ละค่ะพี่น้อง หาเห็ดแนวกินกันเอง เห็ดหยังนี่
กำลังสิปิ้งไข่ใส่กระทง
มันเป็นจะไดน้องอิง
มันจะสิได้ มันบ่ค่อยเห็ด แมน
เออกับพ่อใหญ่จัดเปอร์ค่ะสวัสดีครับหรือยัง
แต่ละคน
จัดครับ บ่ค่อยเอาหูใส่ดอกเด้อค่ะพี่น้อง จัดจะเล่นแมวสวัสดีครับแม่นุ้ยหรือยังลูก อืมอืมอืมมึงมึงมึงเย็นของเฮามื้อนี้เด้อค่ะพี่น้อง หายไปเบิดมือมื้อนี้บ่มีหยังค่ะ นั่งเห็ดป้าแวะป้าส่งลูกค้านะคะ อันนี้หน่วยก็เอาหัวป้าค่ะกับใส่แล้วก็ กับกระดูกมันนะคะมาต้ม
ค่ะพี่น้องไปเบิ่งคุณยายสุเพีย เอ่อเฮ็ดผักเด้อค่ะขายผักไปส่ง อาจจะไปถ่ายยายกันเลยค่ะ นี่เด้อค่ะผักของห้างที่จะเอานำไปขายในมื้อนี้ อันนี้ก็จะเป็นที่น้ำล้างเด้อค่ะ <coughs> ตอนแรกก็สะอาดแล้วค่ะ แต่ว่า มันสกปรกเด้อค่ะ มันละห้าบาทสิบบาทก็ขายไปค่ะ นี่ได้หลายบ่ นี่ค่ะพี่น้อง เป็นจังได นี่ อันนี้คือ ที่บ่ทันละ ล้างเด้อค่ะ โอ้ย เสียงแหบ นี่ค่ะ ผักมีแต่ดอกสวยๆ จัด มานี่ก่อน เด็กชายจัดเปิดกับสิเลนเล่นลบไปวนไปวนมานี่แหละค่ะ ทำอะไรสวัสดีครับยัง ครับก่อนครับยัง นี่เด้อค่ะพี่น้องสมป้าของเฮากับเสร็จแล้วเป็นตาแสบปะคะ
ค่ะ
เอาของลุงอย่าง
อ่ะเสร็จแล้วเอาทานออกนิดนึงด้วยลูก นี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิเฮ็ดให้มึงเด้อค่ะ ว่าหาปลาที่เฮาขายนี่เป็นแบบใดขายนี่คือเฮาส่งแม่ค้าเด้อค่ะแม่ค้าเขาจะไปส่งตลาดอีกเทื่อนึง เฮาบ่ได้เอาไปส่งตลาดโดยตรงเนาะ เพราะว่าถ้าว่าตื่นไปตีสองตีสามคือสิไปบ่ได้ นี่คือห้าบาทค่ะพี่น้อง นี่คือห้าบาท หลายบ่คะ ก็คือเก่าล่ะค่ะคติเดิมดีกว่าถิ่มไว้ซื่อ ห้าบาทสิบบาทสะสมหลายเทื่อก็ได้หลายแล้วค่ะ ถ้าคุณกำลังงี่เง่าแน่นิดนึงค่ะ
นี่เด้อค่ะพี่น้องแม่ก็กำลังเก็บโหระพาตะส่งลูกค้าเด้อค่ะ นี่ค่ะ ตาม ตามตาม ตามมา อืม เย่
จ้าต้องวุ่นวายนะลูก
อื
วุ่นวายนะอย่าโดนไม่เลียวนะ
ม อืม
อะไร วุ่นวายนะลูก เสร็จและค่ะ ค่ำมืดพอดีค่ะพี่น้อง เปิดแฟลชมึง แล้วงานมื้อนี้ละค่ะ อาบน้ำให้ลูกชายขึ้นเฮือนกันเด้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ คลิปก็อาจสิซ้ำๆซากๆแน่เพราะว่าไปทางใดไปทางใดนะคะ ไว้โอกาสใดได้ออกไปทางนอกจะสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะพี่น้อง